สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับผมแล้วนะครับในช่วง Food Story และในวันนี้ครับผมมีเรื่องราวของอาหารนะครับที่สามารถกินรองท้องได้ในเวลาที่เร่งรีบและสามารถหาซื้อได้ง่ายและสะดวกในการกินอีกด้วยอาหารที่ผมพูดถึงชนิดนี้ก็คือไส้กรอกนั่นเองครับไส้กรอกหรือคำในภาษาอังกฤษที่เรียกว่า sausage มาจากภาษาลาตินที่ว่า
Salsus.
หมายถึงการเก็บรักษาเนื้อสัตว์โดยใช้เกลือหรือมาจากคำว่า
Wurst.
ในภาษาเยอรมันที่หมายความว่าเนื้อสัตว์บดละเอียดผสมกับเกลือและเครื่องเทศบรรจุลงในไส้ดังนั้นกรรมวิธีในการผลิตไส้กรอกนั้นจึงถือได้ว่าเป็นกรรมวิธีในการถนอมอาหารแบบหนึ่งนั่นเองไส้กรอกมีความเป็นมายาวนานถึง สามพันห้าร้อย ปีในยุคบาบิโลเนียซึ่งลักษณะไส้กรอกในยุคนั้นจะเป็นเนื้อหมักเครื่องเทศยัดไว้ในไส้สัตว์พอมาถึงในยุคกลางเมืองต่างๆในยุโรปก็ได้พัฒนาสูตรรสชาติและรูปร่างของไส้กรอกและตั้งชื่อไส้กรอกตามชื่อเมืองที่เป็นถิ่นกำเนิดเช่นไส้กรอกเวียนนาร้านไส้กรอก
Zum goldenen Stern.
คือร้านไส้กรอกที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเปิดให้บริการครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า ในเมือง
Leibsch.
ที่มาของคำว่าฮอทดอกแปลว่าหมาร้อนนั้นมาจากปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหก นักวาดการ์ตูนชื่อโทมัส ดอร์แกนได้แรงบันดาลใจจากรูปร่างที่โค้งงอคล้ายสุนัขดัชชุนของไส้กรอกและจากเสียงพ่อค้าเห่าตะโกนเรียกคนซื้อกรอดอนจึงได้วาดรูปสุนัขดัชชุนราดด้วยมัสตาร์ดประกบด้วยขนมปังและเขียนบรรยายใต้รูปว่าซื้อหมาร้อนๆ Get your hot dogs เล่ากันว่าดอร์แกนไม่สามารถสะกดคำว่าดัชชุนได้ถูกต้องจึงใช้คำว่าหมาแทนปรากฏว่าคำว่าฮอทดอกกลายเป็นคำที่ติดปากชาวอเมริกันทั่วไปจนเลิกเรียกไส้กรอกด้วยคำคำอื่นและยังทำให้ชาวโลกคิดว่าฮอทดอกเป็นอาหารที่ชาวอเมริกันคิดขึ้นมาอีกด้วยครับไส้กรอกพื้นฐานจะประกอบด้วยเนื้อสัตว์ที่ทำการหั่นเป็นชิ้นก่อนทำการบดละเอียดปรุงรสด้วยเกลือเครื่องเทศตามความนิยมและนำมาบรรจุในไส้ของสัตว์เพื่อทำให้มีรูปร่างรูปทรงกระบอกแบบที่เราเห็นได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตครับโดยดั้งเดิมนั้นจะนิยมใช้เนื้อหมูเนื้อวัวและเนื้อไก่ในการผลิตโดยจะผสมไขมันลงไปซึ่งปริมาณที่ผสมจะขึ้นกับมาตรฐานการผลิตในแต่ละแห่งครับโอเคครับต่อไปเรามาทำความรู้จักไส้กรอกเก้าชนิดนะครับที่เราพบเห็นกันได้บ่อยๆว่ามีอะไรกันบ้างครับไส้กรอกชนิดแรกครับคือฮอทดอกชนิดของไส้กรอกเป็นไส้กรอกแบบสุกถิ่นกำเนิดคือประเทศเยอรมันครับลักษณะเด่นของไส้กรอกชนิดนี้คือไส้กรอกนึ่งหรือย่างวางในขนมปังที่ผ่ากลางแนวยาวมีเครื่องเคียงเพิ่มรสชาตินิยมกินในรูปแบบคล้ายแซนด์วิชและมักขายในงานเทศกาลต่างๆเป็นสัญลักษณ์แห่งความสุขครับต่อมาไส้กรอกชนิดที่สองคือเปปเปอโรนีชนิดของไส้กรอกเป็นไส้กรอกแบบแห้งนะครับถิ่นกำเนิดคือประเทศอิตาลีลักษณะเด่นคือมีรสเปรี้ยวเนื้อแน่น แห้ง เก็บรักษาได้นาน เมื่อกินจะฝานเป็นชิ้นบางๆ ส่วนมากใช้วางบนหน้าพิซซ่า ผลิตจากเนื้อหมูหรือเนื้อวัว ผสมด้วยมันแข็ง หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ปรุงรสด้วยพริกป่น เกลือ ปาปริก้า เครื่องเทศอื่นๆ และใช้เกลือไนไทรเพื่อทำให้เกิดสีแดง ต่อมาไส้กรอกชนิดที่สามนะครับ คือไส้กรอกเวียนนาชนิดของไส้กรอกเป็นไส้กรอกแบบสุก ถิ่นกำเนิดคือประเทศออสเตรีย ลักษณะเด่นของไส้กรอกชนิดนี้นะครับ ในประเทศทางยุโรป ไส้กรอกเวียนนาเป็นไส้กรอกสำเร็จรูป มักรมควัน และหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป มีลักษณะและรสคล้ายคลึงกับไส้กรอกแดง ส่วนทางอเมริกาเหนือ ไส้กรอกเวียนนาจะเล็กและสั้น มักรมควันและบรรจุกระป๋อง ต่อมาไส้กรอกชนิดที่สี่ คือ Bockwurst ชนิดของไส้กรอกคือไส้กรอกสด ถิ่นกำเนิดคือประเทศเยอรมัน ลักษณะเด่นของไส้กรอกชนิดนี้นะครับ ไส้กรอกจะรมควันทำจากเนื้อลูกวัว และปรุงรสด้วยสมุนไพรรสเผ็ดคล้ายๆฮอทดอก ต่อมาไส้กรอกชนิดที่ห้า คือ Bratwurst ชนิดของไส้กรอกคือไส้กรอกแบบสด ถิ่นกำเนิดคือประเทศเยอรมัน ลักษณะเด่นของไส้กรอกชนิดนี้นะครับ คือไส้กรอกจะเป็นสีขาว เป็นไส้กรอกเยอรมันที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักมากที่สุด ทำจากเนื้อหมู สมุนไพรสูตรเฉพาะของเยอรมัน ซึ่งไส้กรอกชนิดนี้จะไม่ผ่านการรมควัน ให้รสชาติเนื้อหมูและรสจัดจ้านของไส้กรอกอย่างเต็มที่ครับ ชนิดที่หก คือซาลามี่ชนิดของไส้กรอกคือไส้กรอกแห้ง ถิ่นกำเนิดคือประเทศอิตาลี ลักษณะเด่นของไส้กรอกชนิดนี้นะครับ ทำจากเนื้อหมูและเนื้อวัว โดยใช้ส่วนของเนื้อแดงบดหยาบผสมกับไวน์แดง กระเทียม และเครื่องเทศหลากหลายชนิด มีการหมักเพื่อให้เกิดกรดแลคติก จะทำให้แห้งด้วยการตากแดดหรืออบแห้ง ส่วนใหญ่จะรมควันด้วยไส้กรอกจะมีลักษณะเนื้อแน่น แห้ง และเก็บรักษาไว้ได้นานที่อุณหภูมิห้อง ต่อมาไส้กรอกชนิดที่เจ็ด คือกุนเชียง ชนิดของไส้กรอกคือไส้กรอกแห้ง ถิ่นกำเนิดคือประเทศจีน ลักษณะเด่นของไส้กรอกชนิดนี้ ส่วนผสมพื้นฐานของกุนเชียงที่ใช้คือเนื้อหมูล้วนผสมกับมันแข็ง หั่นสี่เหลี่ยมเล็กๆ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว บรรจุในไส้หมูสด จากนั้นนำไปตากให้แห้ง ก่อนกินต้องทำให้สุกก่อนครับ กุนเชียงจะมีสีแดงสดเมื่อทอดเสร็จแล้ว หลีกเลี่ยงการเก็บรักษาที่อุณหภูมิสูง และควรเก็บไว้ในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก ต่อมาไส้กรอกชนิดที่แปด คือไส้กรอกอีสาน ชนิดของไส้กรอกคือไส้กรอกสด ถิ่นกำเนิดคือประเทศไทย ลักษณะเด่นของไส้กรอกชนิดนี้คือมีความอวบสั้น มัดด้วยเชือกเป็นข้อๆ เนื้อนุ่ม ไม่ร่วน ต้องทำให้สุกก่อนกิน นิยมเสียบไม้ ย่างขายตามท้องถนน เป็นอาหารพื้นบ้านของชาวอีสาน เอกลักษณ์คือมีรสเปรี้ยว นิยมกินกับกะหล่ำปี พริก และขิง ต่อมาไส้กรอกชนิดที่เก้า คือซุนแด หรือไส้กรอกเลือดผสมวุ้นเส้น ถิ่นกำเนิดคือประเทศเกาหลีใต้ ลักษณะเด่นของไส้กรอกชนิดนี้คือทำจากวุ้นเส้น มันฝรั่ง และข้าวบาเล่ คลุกเคล้าเข้ากับเลือดหมู จากนั้นก็กรอกลงไส้หมู แล้วนำมานึ่งให้สุก หน้าตาของไส้กรอกสัญชาติเกาหลี เวลานึ่งเสร็จจะมีสีออกคล้ำๆ ชิ้นหนา เมื่อตัดเป็นชิ้นๆ ก็จะเห็นวุ้นเส้นใสๆ เวลากินจะเสิร์ฟพร้อมกับเกลือ และแกล้มด้วยเหล้าโซจูหรือเบียร์ ครับ ก็จบไปแล้วกับเรื่องราวของไส้กรอก ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม พี่ส้ม และทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ